กลับมาอีกครั้งนะครับหนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับน้ำผึ้งป่าภูพานน้ำผึ้งเดือนห้านะครับนำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับคุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือนห้าปรับสมดุลร่างกายมีแร่ธาตุต่างๆเช่นฟอสฟอรัสแคลเซียมเกลือแร่กรดอะมิโนจำเป็นนะครับรวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน B C แร่ธาตุซ่อมแซมส่วนสึกหรอบำรุงเลือดนะครับชะลอความเสื่อมของเซลล์และเป็นยาอายุวัฒนะทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงอายุยืนยาวนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้อน้ำผึ้งป่าภูพานเจ็ดร้อยมิลลิลิตรสามขวดนะครับเพียง พัน บาทเท่านั้นนะครับราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งแถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลกเพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับสะอาดปลอดภัยมาตรฐานออร์แกนิกนำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับและให้รสชาติเหมือนเดิมสามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพทั้งเครื่องดื่มอาหารคาวอาหารหวานทานง่ายรสชาติอร่อยไม่เหม็นเขียวโปรตีนสูงโรยหน้าสลัดโจ๊กซูชิแซนด์วิชโคสลอ energy bar เบเกอรี่พิซซ่าแกงผำไข่เจียวยำไข่ผำนะครับหรือน้ำปั่นสุขภาพสนใจนะครับสั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หก คุณหนึ่งนะครับบทระบุมาจากช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับมาณที่นี้ ข่าวนี้นะครับอ้างอิงมาจากทางด้านยูเครนนะครับว่าการที่รัสเซียนะครับนะยิงนะขีปนาวุธนะจำนวนมากนะเข้าไปที่เคียฟนะในคืนก่อนหน้านี้นะครับโดยที่มี Kinzhal สิบแปด ลูกนะครับแล้วก็พวก ขีปนาวุธนะครับร่อนนะคาลิบนะครับแล้วก็ ยังมีพวกโดรนนะครับของอิหร่านด้วยนะเพราะฉะนั้นนี่ก็มีเสียงตะโกนนะครับให้หลบอยู่ในที่พักให้หลบอยู่ในที่พักนะครับให้หลบอยู่ในที่กำบัง อาจจะเป็นบริเวณรถไฟฟ้าใต้ดินก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยนะเกิดขึ้นนะครับเมื่อคืนก่อนหน้านี้นะครับเมื่อรัสเซียมีการนะระดมยิงขีปนาวุธนะครับจากหลายทิศทางเข้าไปเลยทีเดียวนะครับซึ่งข่าวก็ว่ามีการยิงมาจากทางมอสโกนะครับนะ ก็มี Kinzhal ด้วยนะ ที่ยิงเข้าไปแล้วทางยูเครนนะครับว่าอ้างว่าได้สอยขีปนาวุธนะครับเหนือเสียงยิ่งยวดเนี่ย Kinzhal นะหรือเจ้าใบมีดเนี่ยนะครับของรัสเซียได้หกลูกนะครับ นะก็เป็นที่ยืนยันว่าสอยได้นะครับใครบอกว่า นะหยุดไม่ได้สกัดกั้นไม่ได้เนี่ยนะเจ้า Kinzhal ขีปนาวุธนะครับเหนือเสียงยิ่งยวดเนี่ยนะซึ่งทางปูตินนะครับได้ เคยเขาเรียกว่าอะไรนะยกย่องเอาไว้อะนะเคยเปรยเอาไว้นะว่าเจ้า Kinzhal นี่ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งได้นะครับขีปนาวุธเหนือเสียงยิ่งยวดนะตามข่าวก็ว่ายิงมาจากเครื่องบินรบนะครับมิกสามสิบเอ็ดของรัสเซียนะครับ แล้วก็มีการยิงมาจากแถวทะเลดำด้วยนะครับเก้าลูกนะเพราะฉะนั้นหน้าตา Kinzhal เป็นอย่างนี้นะครับนะก็ยิงไปสิบแปดลูกนะทางยูเครนก็อ้างว่าสกัดได้หกลูกนะครับก็ต้องดูหลักฐานกันต่อไปนะเพราะว่าข่าวสงครามก็ต้องบอกว่าฟังหูไว้หูเราต้องติดตามหลักฐานนะว่ายิงสกัดได้จริงๆหรือเปล่า ก็จะยิงได้จริงๆก็ได้นะครับนะเพราะว่า ทางรัสเซียก็มีการใช้ถึงสิบแปดลูกก็ยิงได้หกลูกก็ยิงได้หนึ่งในสามนะครับ นะก็ต้องดูว่าทางรัสเซียนะทำไมถึงปล่อยไปสิบแปดลูกและถูกยิงได้หกลูกนะและสิบสองลูกไปสู่เป้าหมายไหน นะเพราะฉะนั้นหกลูกนี้เป็นเป้าล่อหรือเปล่า นะแล้วสิบสองลูกที่เหลือเนี่ยเป็นเป้าตามนะครับนะเพื่อหาแหล่ง นะระบบป้องกันภัยทางอากาศเป็นไปได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ